สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดโคกโพนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เดินมาด้านหลังนะครับ บนสะพานด้านหลังของวัดนะครับ ซึ่งเป็น ทุ่งนานะครับที่สวยงามมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดิน เล่นชมวิวบริเวณของด้านหลังของวัดโคกโพนอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศกันเลยครับ บรรยากาศก็ดีมากๆนะครับ วันนี้ถึงจะมีแดดแต่ก็มีลม พัดเย็นสบายลมพัดเอื่อยๆเย็นสบายมากๆครับคุณผู้ชมครับ ทางวัดโคกโพนเนี่ยเขา ทำไว้ได้สวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมดูสะพานนะครับ ไปยังบริเวณทุ่งนานะครับ แล้วก็ โอ้โหอากาศบริสุทธิ์ลมพัด เย็นสบายมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับดูครับ สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชม แล้วก็มีเสียงธรรมชาตินะครับคุณผู้ชมดู ฟังเสียงเขียดจนานะครับ ฟังเสียงเขียดจนาแล้วก็ดูนาข้าว ที่สวยงามเขียวขจีนะครับคุณผู้ชมดูครับ โอ้โหสุดยอดครับ โน่นนะครับบริเวณนั้นก็คือวัดโคกโพนครับสวยงามมากๆครับมีพญานาคด้วยนะครับ ท่านใดจะมาเที่ยวนะครับที่วัดโคกโพนแห่งนี้ก็มาที่ วัดโคกโพนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ความยาว